เราเดือนธันวาเนี่ยคือวันเกิดพี่อ้ำเราก็เลยแบบเซอร์ไพรส์แกโดยการซื้อหมามาอีกพันหนึ่งของพี่ชีส
ไม่ใช่ละ
ลุงกำลังไปเอากระเพาะปลาน่ารักป่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมากเว้ย
น่ารักมากอ้วกเหม็นรถมาก
ฮะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
Happy birthday
จะบอกว่าเดี๋ยวแบบปีหน้าจะยุบบริษัท
อืม
ลูกบริษัทอะไรได้
ปลดหมดเลย
โอเค
จะไปทำสวนที่คลอง15แทนไปปะ
แล้วก็ยื่นล้มละลาย
จริงเหรอ
ผัวเมีย
เพลียชัวร์
สวัสดีครับผัวเมียเพลียทัวร์ครับผม วันนี้นะ
ตัวไม่ถูกแล้วนะ
เราจะไปถ่ายอร่อยเด็ดเข็ดดอยกันครับแต่ว่าเรามีเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์นะก็คือ ตอนนี้พี่อ้ำเขาอยู่ที่ออฟฟิศเราเดือนธันวาเนี่ยคือวันเกิดพี่อ้ำคือต้องเล่าก่อนเท้าความก่อนว่า พี่อ้ำเนี่ยเขามีหมาอยู่ตัวหนึ่งชื่อบังโก้
บังโก้ ซึ่งเราจะ
หมาตัวเนี้ยพี่อ้ำเอามาจากไหน
หมาตัวเนี้ยมันมาจากที่พี่อามไปซื้อของแล้วแบบได้ยินเสียงแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าร้องร้องอยู่ใต้ท้องรถ
เออร้องอยู่
ก็เลยก้มลงไปดูแล้วมันเป็นลูกหมา ตายังไม่เปิดเลย
เล็กแบบ
แล้ว เล็กมาก
ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดเดียวเองอ่ะ
เล็กมากคือแบบตายังไม่เปิดอ่ะ
อืม ใช่
แล้วคือนางก็สงสารนางก็แบบเอ๊ะจะเอาไปให้ใครที่ไหนยังไงเอาไปทิ้งที่เดิมก็ตายอะไรอย่างเงี้ย
คือจะทิ้ง ก็ จะทิ้งไว้ตรงนั้นก็ตายเพราะว่าพี่อ้ำเขาเดินหาแล้วว่ามันมีแม่มีอะไรอยู่หรือเปล่ามันไม่มี
เออนางก็เลยเก็บมาตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาเลี้ยงพอแข็งแรงก็เดี๋ยวค่อยปล่อย
ใช่
ผ่านมา8 เดือนแล้วปะ
ตอนนี้กี่เดือนมาเอิร์ธ
6ครับ
6 เดือน
6-7 เดือน
ตอนนี้ผ่านมา6 เดือนตัวบังโก้เนี่ยบังใหญ่มากนะครับ
ใหญ่มากเพราะว่ามันเป็นหมาแบบหมาพันธุ์ไทยอ่ะ
พันธุ์อะไรไม่รู้อย่าเรียกว่าพันธุ์ไทย
ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเนาะ
พันธุ์แบบ everything jingle bell น่าจะผสมกัน
เออแล้วคือด้วยความที่ลุงอ่ะอยู่คอนโด ลุงไม่สามารถที่จะเลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่ได้เพราะเป็นกฎของคอนโดว่าจะต้องเลี้ยงหมาพันธุ์เล็กเท่านั้น
อืม อะไรประมาณอย่างนั้น
แบบไม่เกินกี่โลอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยลุงก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเอาบางไปให้ยา
น่าสงสารตอนทุกวันนี้ แกแบบ แกเครียดนะแกเครียดมากแบบคือต้องเอาบังอ่ะไปให้แม่ของพี่อามเลี้ยงซึ่งแบบที่ผ่านมา7 เดือนน่ะมันเหมือนแบบผูกพันแล้วอ่ะนึกออกไหม
โอ้ยเห็นตั้งแต่แบบตีนเท่าฝาหอยเหมือนเราเลี้ยงลูกอ่ะ
จริงคือแกแบบ ไปไหนก็ไปด้วยนะกับบังอ่ะบังโชบังโก้เนี่ย
บังโก้ไม่เคยทิ้งหมาไว้คอนโดคนเดียวนะ
ไม่เคย
จะต้องเอาหมาออกมาทุกวันนี้ก็คือเป็นหมาออฟฟิศอ่ะ
นั่งรถ มาออฟฟิศ
จันทร์ถึงศุกร์คือหมาออฟฟิศ
แล้วก็แบบขับรถไปไหนจะกินอะไรคือบังโก้ไปด้วยตลอด
อืม
นางคิดว่าหมากระเป๋าคิดว่าหมากระเป๋า
นางคิดว่านางเป็นหมากระเป๋า
ใครจะไปรู้ว่าเป็นกระเป๋าไซส์แบบ42นิ้วอ่ะนึกออกไหม
ใหญ่มากจริงแล้วคือตอนนี้ถึงเวลาที่พี่อ้ำต้องเอาบังโก้เนี่ยไปให้ย่าเลี้ยงแล้ว นางก็จะแบบ อะไรอาวรณ์แล้วก็แบบพยายามจะหา
เซ็งไง
ตัวใหม่มาทดแทนก็ผ่านไปมีนกปักมีนกปักแต่ว่าพี่อ้ำแบบเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เต็มเหมือนแบบเหมือนเลี้ยงหมาเพราะหมามันจะมีความแบบ ต้องการความดูแลเอาใจใส่จากเราตลอดนึกออกไหม
แล้วเขาก็จะแบบคอยมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับเราทุกวันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นแฟนอ่ะเหมือนเป็นแฟนอ่ะ
เปรียบเสมือน แมว แมวเคยแนะนำให้นางเลี้ยงแมวนะนางก็แบบแมวมันเมินอะนึกออกปะเราต้องง้อมันแค่พี่อ้ำง้อแฟนก็เหนื่อยแล้วแค่พี่อ้ำง้อแฟนก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ อันนี้โดนทาสแมวนะโดนทาสแมวคอมเมนต์แล้วนะ
ต้องการที่ใครมาเอาใจเขาบ้างก็เลยกลับมาจบที่หมา
อ้าว เราก็เลยแบบเซอร์ไพรส์แกโดยการซื้อหมามาอีกพันหนึ่ง ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องไปรับหมาแต่เราอะถ่ายอร่อยเด็ด
ก็เดี๋ยวให้
เราจะให้ทีมงาน
ใช่
ไปรับหมาให้เราจ่ายเงินไปแล้วแล้วก็
ไปรับหมาแถวบางใหญ่แล้วก็เอาหมาใหม่เนี่ยไปเจอเราที่เราไปถ่ายอร่อยเด็ด
ถ่ายอร่อยเด็ด
แล้วก็จะไปดูว่าแบบ นางจะยังไงแต่เมื่อกี้ขับรถผ่านยังไงนะเอิร์ธ
ตะกี้เห็นพี่อ้ำบนถนน
บังโก้มาด้วยครับ
เอาบังโก้มาด้วย <laughs> วันนี้นางต้องกลับบ้านพร้อมหมา2ตัว
มาสองตัว
ช็อกแล้วช็อกอีก
คือแบกตัวเดียวขึ้นคอนโดไม่พอต้องแบกอีกตัวนึงขึ้น
ใช่
ช็อกในช็อกแต่นอกเหนือจากวันเกิดลุงแล้วมีวันเกิดอีกลุงหนึ่งนะ
ลุงทิพย์ไง
ลุงทิศ
ที่พี่จะซื้ออะไรซื้อวัวพี่
ลุงทิศ
ซื้อวัวแล้วไปเลี้ยงในห้องนะ
ซื้อวัวไหม
ซื้อหมามา
เลี้ยงอพาร์ตเมนต์
สองตัวเว้ยเอิร์ธ
ไม่เอาเดี๋ยวมันเอามาทิ้งบ้านเรา
มันทิ้งแน่มันก็ไม่นั้นก็เอามาก้อยกินเอามาก้อยกิน เนี่ยไม่เป็นไร
ไม่ซื้อสิ่งมีชีวิต
ของพี่ทิศเนี่ยคือพี่ทิศเขาชอบแบบทีมฟุตบอลทีมหนึ่งที่เอิร์ธชอบ
ไม่ใช่พี่
แม่ เอิร์ธชอบมากทีมเนี้ย
ไม่รู้ แมนยู
แมนยู
พี่ดูรอยสักผมก่อน
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะให้เอิร์ธอะไปเลือกเสื้อแมนยู
ไปซื้อเสื้อแมนยูให้
ให้พี่ทิศ
พี่จะเอาแกล้งหรือว่า ผมเอาเสื้อแมนยูแล้วขอสกรีนเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วย
เสื้อไปเอาเสื้อแบบของแท้เลยนะเรียกตัวหลายพันนะ 3-4 พันบาทอะ
พันกว่า
เดี๋ยวไปซื้อให้นาง
เดี๋ยวไปซื้อให้นางแล้วแต่จริงๆอ่ะเขาชอบเบ็คแฮมอ่ะเอิร์ธแต่มันเก่ามากอ่ะ
<laughs> มันรู้จักอยู่คนเดียวหรือเปล่าเอาดีๆจริงเหรอ
ไม่รู้จักหมด คือกำลังคิดอยู่ว่าเราไปซื้อเสื้อให้เขาใหม่อ่ะ
แล้วสกรีนแบ็คแฮม
เราก็อยากที่จะแบบได้เสื้อปัจจุบันนึกออกไหมแต่ถ้าไปสกรีนเบ็คแฮมมันตลกไหมอ่ะ
ไม่สกินชื่อตัวเองดิเขาต้องภูมิใจกว่า
ไม่พี่ ไม่พี่ไม่ตลกนะ
นี่ชื่อใครนะ
ตัวเอง
โอ้โห
ผมว่าเขาเลือกแบ็คแฮมมากกว่าชื่อตัวเองพี่
ไม่ถ้าเป็นกูอยากได้ชื่อตัวเอง
มันดูไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ work ไม่ work
ก็ดูสิทธิ์ไง
โอ้ เดี๋ยวไปซื้อทีมอื่นนะถ้าอย่างนั้นนะอย่า เปลืองเสื้อ
แต่ถ้าเกิดว่า
ไม่แต่ถ้าว่ามัน
เสื้อชื่อ
เสื้อเอ้ยเสื้อปัจจุบันแต่ชื่ออดีตแปลกไหม
อันนี้ก็ตลก
แปลกไหมเอิร์ธต้องถามเอิร์ธ
ตลก ตลกเอิร์ธ
ถามว่าแปลกไหมก็แปลกพี่
เออเห็นปะชื่อตัวเองดีกว่า
คือต้องเป็นแบบวินเทจอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่ถ้าเป็นวินเทจมันจะเหมาะกว่า
ก็ต้องเป็นรุ่นคอลเลกชันที่เบคแฮมใส่ดิ
เผื่อเขามีวินเทจนะพี่ในอาลีผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีหรือเปล่า
โอ้โห เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
ไม่แน่ใจอ่ะ
อันนี้ไม่แน่ใจพี่
แต่เป็นหนูหนูเชียร์ชื่อว่าดูสิ
ไม่ได้
เกิดละ
เบ๊2 รุม 1แพ้จบไม่ต้องพูด
อาลีสามารถทำได้
เบ๊2 รุม 1จบไม่ต้องพูดเรื่องนี้ไอ้ทำได้มันทำได้อยู่แล้ว
หนูเปิดโหวตในกลุ่มเลยนะออฟฟิศอะ
ไม่เปิดโหวตในกลุ่มไม่มีใครชนะเบ๊โนไม่จำเป็นต้องชนะดาวรุ่งใหม่แมนยูคือใครเอิร์ธ
ดาวรุ่งใหม่ครับผมไม่ค่อยดูทีม
นี่
มันไม่ค่อยเก่งนะพี่ช่วงนี้
เดี๋ยวคอมเมนต์เยอะอีกแล้ว อย่ามาว่าพวกผมนะว่าคนนู้นผมเชียร์อยู่ทีมเดียว
แต่ผมไม่รู้พี่ทิศจะรู้
ออฟติวัน
ออฟติวัน tie-in แม่งทุกเทป ทีมนี้แบบสุดยอดพัฒนาเด็กดีอ่ะเบ๊
เดี๋ยววันนี้อ่ะ
ไหนๆก็ไหนๆละ
ก็คือ เดี๋ยววันนี้เราแยกกันเดี๋ยวฝุ่นกับเจสามจะไปเอาหมา
อืม
เราก็ไปทำงานแล้วก็
อืม
เราก็จะไปซื้อเสื้อให้พี่ทิศแล้วก็เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เทปวันนี้ก็เป็นเทปแบบผัวเมียเพลียทัวร์แบบในมุมของการเป็นน้อง
ที่น่ารักอ่ะ
ของ
น่ารักมาก
น้องของลุงอ้ำแล้วก็
อืม
น้องๆของลุงทิศ ที่เซอร์ไพรส์แบบ
เออ
พี่ๆ
โอเคไป
สวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งรอบครับเมื่อกี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรอบที่สอง
เรากำลังไปไหนครับ
เรากำลังไปรับน้องพาค่ะ
น้องพาอะไร
น้องพาระน้องพาระ
เราได้ภารกิจจากพี่ฮารุกับพี่กายนะครับ ว่าเราจะต้องไปเอาน้องพาให้กับพี่อ้ำ
ใช่
ซึ่งเขานัดเรา
6:30
6:30
ตอนนี้
กรุงเทพครับ
5:30แล้ว
หวังว่าน้องพาจะไม่หนีกลับบ้านไปแล้ว
น้องพาไม่น่าจะหนีกลับบ้านเพราะน้องพาได้จ่ายค่าตัวไปแล้ว <laughs> น้องพาคือหมาบีเกิลของพี่อ้ำนะคะทุกคน
เอ๊บีเกิลหรือบีเกิลใช่ไหม
บีเกิล
บีเกิลนะไม่เปลี่ยนพันธุ์นะ
บีเกิลบีเกิล
ซึ่งเราไม่รู้ว่าพี่อ้ำอยากได้ไหม
แต่เราอยากให้อ่ะ
เราอยากให้ซึ่งโจทย์ของพี่อ้ำคือไม่อยากได้หมาซน
ไม่อยากได้หมาซนไม่อยากได้หมาเห่าอยากได้หมาตัวเล็ก
ตัวเล็กน่ารัก
น่ารักกุ๊บกุ๊บ
ใช่แล้วก็รอดูว่าจะเป็นไปแบบที่ลุงอ้ำต้องการไหม
คาดว่าน่าจะ
คาดว่าน่าจะไม่ทันเพราะว่ารถติดตอนนี้
เข้ามาอาลิแล้ว
นี่อันนี้สวย
นี่เหรอเนี่ยแมนยูนี่ไง
เฮ้ยดี
อันนี้คือรุ่นแบบว่าย้อนยุค
นี่ไงถามเขาสิ
ก็นี่ไงก็ถาม
นี่ไงสีแล้วมันจะเสมอกันถ้าสมมุติว่ารู้อ่ะจะซื้อเสื้อทีมแมนยูอ่ะให้คนใช่ไหมแล้วเขาอ่ะไม่ได้บอกว่าเขาจะสกรีนอะไรแต่เขาชอบเบคแฮมเราจะสกรีนชื่อเขาหรือชื่อเบคแฮม
ถ้าชอบเบคแฮมก็ต้องสกรีนชื่อเบคแฮม
เป็นเราอยากใส่ชื่อตัวเองหรือชื่อแบบ
เอา นึกสภาพ
นักบอล
พี่ซื้อเสื้อตัวนี้ให้เบสนะแล้วข้างหลังเขียนว่าเบสอะ
กับข้างหลังเขียนว่าแบบ
เบคแฮมเอาไหน
เอาหรือคนที่เบสชอบ
เอาไหนครับ
แบ็คแฮมครับ
เบคแฮม1
เบคแฮมครับ
เบคแฮม2ยังไงเรา
เออเป็นหนูหนูอยากได้ชื่อตัวเอง
เคยเล่นเหรอแมนยูอ่ะ เดี๋ยวซื้อเสื้อให้พี่ทิศกันเนี่ย
แต่ถ้าอยากได้เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกจะเป็นเสื้อน้ำเงินตัวนี้ไม่ต้องสกรีนอะไร
คือถ้าเป็นเสื้อสีแดงอย่างเงี้ย แล้วแบบสกรีนเบคแฮมมันแปลกไหม
ไม่แปลกเพราะว่ามันมีฟอนต์มาขายอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นตัวนี้แปลกละ
ใช่เพราะว่ามันไม่มีฟอนต์
ควรที่จะเป็นแบบใส่เปล่า
อาลีนี่แบบ
ๆน้องเขาถามว่า
detail เลยนะ
พี่ทิศคือมีเสื้อแบบรุ่นไหนแล้วบ้าง
ไม่มี
ก็เลยบอกว่าไม่มีสักตัวปกติมันไม่ใส่อะไรใส่เสื้อ Guy Haru Family ตัวเดิมที่ผลิตมาประมาณ5ปีที่แล้วอ่ะเหม็นมาก
เอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้วตาย
เหมือนแบบ ซักแล้วตากในห้องน้ำอ่ะซักแล้วตากในห้องน้ำอ่ะ เนี่ยเอานี่กัน
อันนี้เป็นผ้า player ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีมากเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้มาแล้วเหรอ player
ผ้าไม่ครั้งที่แล้วก็มีแต่มันไม่มีไซส์หนูเลยไม่ได้ซื้อ นี่ไงไซส์ไม่ได้มีเหมือนกัน ให้น้องช่วยดูไหม
ครับเขาตัวใหญ่กว่าผมอะครับ
สูงกว่าไหมพี่
ไม่ตัวสูงเท่าพี่เลย
แต่อ้วน
แต่อ้วนกว่า
แต่อ้วน
จะต้องเพิ่มไซส์
ต้องเป็น XL ไหม
ก็ใหญ่กว่าพี่กายใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามันทรง slim fit
โอเคนั้นเดี๋ยวเราพี่กายลองว่าพี่กายเหมาะกับตัวไหน
โอ้โหเล็กนะ
มันจะ slim fit เข้า
slim fit ไง
โอ
รูปครับ
้
เป๊ะเลยนะ
ใช่ใส่แบบ
เขาต้อง XL พี่
เหมือนแบบเพิ่งไปเตะมาเมื่อคืนแล้วก็แบบบินมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมีอีกแมตช์หนึ่งอาทิตย์หน้า
ข้างหลังปักชื่อกายได้เลย
ก็ปักได้ กายซาร่า
กายซาลา
คนละทีม
คนละทีมปะวะ
เนี่ยดูเสื้อแมนยูแล้วปักศาลาให้พี่ทิศพี่
เออมา
มันไม่ใส่ทำยังไง
กวนๆไปเลย
ปักศาลาไว้เลย
มาซาล่านะปัก
เขียนเม็ด
แม็กควายเท่เลย
สวัสดีครับปักเลยเดี๋ยวผมจะซื้อเสื้อตัวนี้ครับ
ได้เลยครับกำลังดีเลยครับช่วงนี้
แล้ว ผมจะ
ปักว่า
ฝากว่าซาร่าครับ
โอ้ย
แล้วเอาไปให้พี่ทิศ แสดงว่าพี่ทิศต้องใหญ่กว่านี้ไซส์หนึ่งเป็น XL
อ๋อมันมี 2XL ด้วยนะ
หรือจะ 2XL ไปเลย
2XL ดีกว่า
พุงอ่ะพุงนางอ่ะเขาจะแบบเพราะว่ามัน slim fit ด้วยเนาะโอเคได้
ใช่
2XL
2X ไปของพี่ทิศแล้วสกรีนเบ็คแฮมเนาะดีไหม
นี่ได้ของขวัญของพี่ทิศแล้ว ได้
เบ็คแฮมแต่เอาใส่เบอร์ผิดอ่ะ
ใส่เบอร์11
ใส่เบอร์11
เสียดายของมากเลยนี่แล้วเดี๋ยวอันนั้นเสร็จปุ๊บก็
ของขวัญลุงอ้ำ
ไปรับของขวัญลุงอ้ำต่อ
และเวลานี้เป็นเวลา 6:30แล้วครับผมถึงเวลานัดที่เราจะเอามาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ถึง
เพราะว่าเราฝ่าฟันรถติด
รถติดสุดๆครับแล้วก็ใกล้แล้วอีก15 นาทีถึง
โอ
เคเดี๋ยวเราไปดูตอนถึงกันนะครับ ตอนนี้เราได้ถึงแล้ว นะครับใช่หรือเปล่า
เนี่ยเขาดูรูปหมาอยู่เว้ย
ฮัลโหลครับถึงแล้วครับพี่
รถอะไรครับ
HRV สีดำ
HRV สีดำครับ
ครับผมแป๊บหนึ่งผมกำลังวนไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับผมอยู่ตรงหน้าบีควิกครับพี่
ได้ครับได้ครับ HRV สีดำครับผม
ใช่ครับ คันนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ขับรถมานี่
เอาไปรอเอาไปดูเขาสิ
เฮ้ยโอ้โหเขามาจอดข้างเราเลยพี่สามว้ายสวัสดีครับสวัสดีครับผมขออนุญาตถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ
อันนี้น้องกี่ขวบแล้วครับพี่
พรุ่งนี้70วัน
พรุ่งนี้70วัน
ก็2 เดือนครึ่ง
2 เดือน10วัน
2 เดือนนิด
2 เดือน10วันว้ายเราได้เห็นหน้าน้องแล้ว
อะไรนะ
น้องน่ารักไหม
น้องน่ารัก
เดี๋ยวจะเปิดตัวน้องกันใน1 2 3
เปิดยังไงก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อโอเค
2 เดือน10วัน
ใช่ครับ
น่ารักมาก
ขี้เล่นมากเลยครับ
ไม่เคยนั่งรถ
ไม่เคยนั่งรถเมานิดหน่อยเมานิดหน่อย
น้องเมารถเหรอครับ
เมานิดหน่อยใช่ครับ
อ้วกเหรอคะ
อ้วกน้ำลาย
เมานิดหน่อยเมานิดหน่อย
มองอะไร ฮะ
บ้านใหม่
มองอะไร
ตื่นเต้นนิดหน่อยตื่นเต้นนิดหน่อยตื่นเต้นนิดหน่อย
เคยมีนะคนที่เป็นลูกค้าหลายคนที่เขาแบบเป็นโรคซึมเศร้าคุณหมอแนะนำให้เลี้ยงเขาบอกว่าเขาหายเป็นซึมเศร้าเขาเป็นประสาท
อุ้ย ฮะ
ดม
ไปเดี๋ยวพี่พาไปซื้ออาหารให้นะภารกิจต่อไปคือเราต้องไปซื้ออาหารให้ลุงก่อน
มือสั่นแล้วตอนนี้
ขอบคุณขอบคุณนะครับ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อะไร
ลืมโทรศัพท์แต่ง
แล้วเอารีโมทแอร์มาทำไม
แบบนึงเอาโทรศัพท์
เอารีโมทแอร์ออฟฟิศมาเหรอ หมาเด็กอะครับ
ราคาเท่าไหร่บ้างคะเอา200กว่าบาทพอค่ะ
มันต่างกันยังไงครับ
ถุงใหญ่คือแพงไง
ต่างที่ถุงไม่ใช่ครับ
อ๋อ นี่ถุงเล็กเหรอครับโอเคโอเค
เขาต้องซื้อพวกนี้ไหมมันต้องจู
เฮ้ยตัวให้ตัวเล็กเอ้ยหรือว่าพี่อ้ำมีของไอ้บังโก้อยู่วะ
เขามีอันเดียวหอยโก้อะ
เราซื้อชุด
เป็นประมาณนี้ได้ไหมหรือใหญ่ไป
อันนี้ไหม
อันเล็กๆก่อน
อันเล็กๆอ่ะน่าจะใส่ได้นะ
แต่ถ้าพวกนี้มันจะปรับได้ครับ
อ๋อเอาสีชมพูค่ะ
ดูสีหมาเห็นไหม
สีชมพูหนึ่งอัน
แต่น้องบิกเกิลปกติสีน้ำตาล
ไม่ หรือดำส้ม
ดำส้มเจ๋งอยู่ดำส้มเจ๋งอยู่
ดำส้มได้ไหม
ดำส้มเออดำส้มดีกว่า
งั้นเปลี่ยนค่ะคุณพี่ พี่ค่ะคิดเงินค่ะได้ค่ะนี่ค่ะ
เรามาแวะดูอีกทีหนึ่ง บีเกิล มืดเชีย
โอ้โหขี้แล้วแน่นอนเลยกินอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นจนขี้แตก ไปครับ
มันตัวสั่นว่ะมึงมันไม่เป็นไรใช่ปะวะ
ไม่เป็นไม่มันก็คงตื่นเต้นปะกลัว
ไม่ใช่ช็อกตายในรถกูนะ
โอเคเราก็ภารกิจรับหมา เรียบร้อยหลังจากนี้เราก็จะเอาไปเซอร์ไพรส์พี่อ้ำที่กองอร่อยเด็ดเข็ดดอยกันนะครับ
เสร็จละอยู่กันมาแบบ1 ชั่วโมงครึ่งของพี่ทิศนานมากนี่
ของพี่ทิศอะไรนานมาก
นี่ไง
พักก่อนพี่ทิศเลือกได้ตั้งแต่5
นี่
นาทีแรก
นี่ ของพี่ทิศ
ไม่ใช่ละ ดาร์วิน
ไม่ใช่นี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 ่ของพี่ทิศปึ๊บ แล้วข้างหลังเราปัก เบคแฮมนี่เป็นฟอนต์แบบ เขาเรียกว่าอะไรยุค ฟอนต์สโมสร
ฟอนสโมสร
แจ๋วมากสวยมากนะแล้วก็1 2 3 4 5 6 7อันนี้ลูกอยากได้รองเท้าไง
ไซส์42
ลูกกาย เสื้อโตนี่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  เท่ไหมครับพี่
สุดยอด
ครับลูกใส่ได้ไหมพี่อย่างนี้ใส่เลยไม่น่าได้เนาะ
น่าจะยังไม่ได้ครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวผมใส่ก่อนแล้วกันโอเค ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุ้นกัน เรียบร้อยเดี๋ยวไปถ่ายอร่อยเด็ดกัน
เรียกว่าเดี๋ยวเราจะไปเอา เดี๋ยวน้องตอนนี้เขากำลังไปเอาหมาแล้วใช่ไหม
เอาหมาอยู่
ไปเอาหมาอยู่
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวรอก็จะไปที่อร่อยเด็ด แล้วเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเราเนียนๆถ่ายอร่อยเด็ดคือถ่ายจริงๆแหละแต่แบบเนียนๆ ตอนนี้ลุงอ้ำยังไม่รู้เลย ถ่ายอร่อยเด็ดเสร็จแล้วนะหลายๆคนชอบถามว่า
กินจริงไหม
กินจริงไหมอ่ะจริงไหม <laughs> จริงไหม
แล้ว กินอ่ะ กันสองคนคนอื่นได้กินไหม
เนี่ย
สิ่งที่อยากจะบอกคือกินเยอะกว่ากูอีกคนอื่นอ่ะ
ดูดิดูโต๊ะนี้ดิคือจริงจังไม่คุยกับใครแล้ว
รีบกินครับ
ทำไม
เผื่อพี่ถ่ายต่อเผื่อพี่ถ่ายต่อ
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับแล้วก็เราก็มากิน ข้าวรอ
อร่อยมาก
กินข้าวรอกองอร่อยเด็ดเสร็จแล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์เขานะครับ
เราเหมือนพวกทำผิดกฎหมายอะพวกแบบค้ายาอะไรอย่างเงี้ยนั่งหลบๆซ่อนๆ
คือที่เรานั่งอยู่เนี้ยเขานั่งอยู่ข้างหลังเรา
เขายืนอยู่ข้างหลัง
เขายืนอยู่ตรงร้านข้างหน้าสุดเป็นถนน
เราเลยต้องนั่งหันหลังให้ซึ่งเสื้อกูก็คือเด่นสุด
เขาไม่รู้เลยมั้งเนี่ย
เขาไม่รู้เลยมั้งเขาเห็นเสื้อเขาก็รู้ละ
บะหมี่
เชื่อไหมว่าคนต้องงงมากอะว่าแบบพวกเรากินกันแบบอันนี้ไม่ได้เหลือนะคือเติมนะ เติมอีก 2-3 ก้อนน่ะโลดทำงานกับพี่มาน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่ละ
10
10 โล
10 โลอ่ะ
โลทำงานกับพี่มากี่ปีแล้วนะ
2 ปี
2 ปี
2 ปี10 โล
ปีละ5 โล ไอทำงานกับพี่มากี่
11 เดือน
11 เดือนขึ้นมากี่โล
20 โล ครั้งแรก
ขึ้นมา20 โลเหรอ
แต่ว่าเพิ่งมาอร่อยเด็ดครั้งแรก
แต่ไม่นางไม่เคยออกมาอร่อยเด็ดนะ
ทำแต่ปกทุกรายการ
20
ไอโลก็ไม่สังเกตเหมือนกัน
ไม่สังเกตมันเห็นกันทุกวัน มันจะเห็นได้ยังไง ลุงอ้ำเดินไปละลุงอ้ำเดินไปข้างหน้าละ
เราก็พูดหาอะไรพูดไปเรื่อยนะเพราะเราหลอกลุงอ้ำว่าเรากำลังทำเทปเบื้องหลังอร่อยเด็ด
แต่จริงๆไม่ใช่พูดไปเรื่อยเกี่ยวกับอร่อยเด็ดแต่จริงๆอ่ะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับอร่อยเด็ดเลย
อีกทีมนึงอ่ะรออยู่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราข้ามถนนไปเลย
ตอนนี้หมาเฉาแล้วตอนนี้ ไม่รู้หมาเฉาหรือคนเฉา
ตอนนี้เราก็มาแคมป์กันอยู่หลังรถแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เราจะโปะ
โป๊ะจะแตกครับ
โปะเจอทีมงานไปแล้วหนึ่ง
คือตอนนี้แผนการเซอร์ไพรส์ของเราก็คือรอลุงอ้ำนะครับเอ้ยไม่ใช่รอลุงอ้ำรอกองอร่อยเด็ดถ่ายเสร็จแล้วก็เราก็จะเซอร์ไพรส์ เห็นแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรพี่รู้บอกไม่เป็นไร
เขาว่าไง
อย่าเพิ่งไป
เขาเห็นแล้วเหรอ
พี่อ้ำมาเห็นพี่สองคนแล้ว
เขาว่าไงมาทำอะไรกัน
เขาบอกว่าทำอะไรกันไอ้ดิมไม่รู้ไอ้ดิมตอบเขาด้วย
มึงเขาเห็นเราได้ไงอ่ะ
งั้นดิ
เราตัวใหญ่เหรอ
ใช่
เราตัวใหญ่ไปเหรอ
ก็คือสรุปคือตอนนี้เขาเห็นเราแล้วแต่ว่าเราเขาแค่ไม่รู้ว่าเรามาทำอะไร ซึ่งเขาถามดิมแหละว่ามาทำไมเล่นอะไรกันทำอะไรกัน
คิดว่าอีดีมผู้ชันฉลาดที่สุดในออฟฟิศจะตอบว่า
อ๋อเพื่อสมบัติเซอร์ไพรส์พี่อ้ำเพื่อสมบัติเซอร์ไพรส์พี่อ้ำ
อีเนี่ยตัวโป๊ะเลย
เขาตอนนี้เขากำลังแบบเขากำลังเดินแบบเฮ้ยทำอะไรกันวะเขาทำอะไรกันวะ
ใช่มันหรือเปล่าใช่มันว้ายรถชน
ครับ
ลุงเดินไปด้านนู้นไปเอาเลยป่ะล่ะไปเอาดิลุงเดินไปฝั่งตรงข้ามพอดี นี่เหรอรถสามอยู่นี่ฮะ นี่ ลุงกำลังไปเอากระเพาะปลาน่ารักป่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักมากอ้วกเหม็นรถมาก
น่ารักมากน่ารักมาก ว้ายยังไงลูก สวัสดีค่ะ ลูกมา
เดี๋ยวตอนนี้มันจะตื่นเต้นอุ้มมาก่อนอุ้มออกมาเลย
อุ้มไม่ได้
เอามาเดี๋ยวถือ
ทำไม่ได้
มา
มาแล้วมาแล้ว Happy Birthday นะ1 2 3 Happy Birthday นะเอาไฟมา ไหนนั่งอยู่ไหน
นี่นะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไฟโอ้โหเอาไฟลงก่อน
ปิดกดปิดดิเดี๋ยวเขา
ไปหาพี่รถ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้โหหน้าแบบ
Happy birthday Happy birthday.
Happy birthday to you น่ามัน enjoy มาก
พี่อ้ำเชิญเป่าเค้กได้เลยครับ
เอามาให้
โอ้จริงปะเนี่ย
จริง
ก็ว่าเห็นไอ้สามเห็นไอ้ฝุ่นมาทำไมวะแล้วยังบอกนะว่าลองโทรถามมันสองคนนี้มันสบายดีไหม
น่ารักมาก
น่ารักมาก ชื่ออะไรดี ชื่อน้องไก่ฮารุชื่อน้องไก่ฮารุ
บังรู้บังรู้
บังรู้บังรู้ โอ้ขอบคุณครับ
น่ารักมากนี่ยังไม่เห็นมันเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
เห็นใช่หมายความว่าเห็นในนี่ตอนแบบสั่งเขาอะไรเขาน้องๆนี่ขับไปเอาที่นครปฐมเลยเนี่ย
โอ้โหขอบคุณมาก ใครเนี่ย
เอ้ย
แสดงว่าถูกชะตา
จุ๊บกัน
มันอ้วกมาครับพี่
มันอ้วกมา
พี่จะเคลียร์ไก่ตัวที่ห้องยังไงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์กันได้คุยง่ายคุยง่าย
ดู
คุยง่ายสัตว์ทุกตัวชอบเลียเขาเหลือเกิน ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้น้องๆซื้อข้าวมาเพราะเป็นห่วงว่าคืนนี้มันจะอยู่ยังไง
ชื่ออะไรพี่ตั้งชื่อก่อน
คิดไม่ออกเลย
ไม่ออกเดี๋ยวค่อยคิด
เราเล่าไปแล้วว่าตัวเก่าพี่ชื่อบลังโก้
แล้วก็มีนกชื่อ
ด้วยบังอีก
นกชื่อบังกี้
อ๋อบลังโก้
บังเกอร์บังเกอร์ เออได้บังเกอร์ อีเกอร์อีเกอร์
น่าเหนื่อยมากเลยไม่ใช่หมานะ
พี่อ้ำ คือตอนเนี้ยในใจ
กำลังคิดแบบ
ตอนแรกกูจะ มาอีกแล้ว
ได้
ชอบใช่ไหม
ชอบครับชอบเลย
หนูจะบอกอะไรพี่เทนนะ
จะบอกว่าเดี๋ยวแบบปีหน้าจะยุบบริษัท
ยุบบริษัทเลยใช่ไหม
ปลดหมดเลย จะไปทำสวนที่คลอง15แทนไปปะ
แล้วก็ยื่นล้มละลาย
จริงเหรอ
พอยื่นล้มละลายแล้วนี่ เคลียร์
หนี้มันหมดเลย
จริงเหรอเจ้านาย
ก็ได้ที่ฟรีได้อะไร
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
เอ้า ก็เขาทำกัน
อันนี้นะครับนี่เป็นแจ้ง แจ้งได้ไหม
ล้อเล่นกูจะบอกว่า Happy Birthday
Happy Birthday
Happy Birthday อะไรตั้งนานเจ้านาย
ก็นั่นแหละ
ล่วงหน้าไปก่อน
ล่วงหน้าไปก่อนคิดมากใช่ไหมเอาไม่เอาใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ให้ทายอะไร
นะ
ให้ทายอะไร
เสื้อนะถ้าเป็นในนี้เสื้อ นั่นเสื้อ แบ็คแฮมแน่นอนเลย
อันนี้เป็นแบบ player นะ
เกรดดีสุดเลย
เกรดแบบเหมือนผู้เล่นใส่อ่ะ
เขาจะเชื่อเหรอวะ เขาจะเชื่อว่าของจริงเหรอเจ้านายทีเนี้ยขอบคุณมากนะ
ใส่ของจริงไงให้ดูของปลอมมึงก็รีวิวไปเลย
นี่แหละ
ไหนลองสวมด้วยลอง
ไม่จะไม่เอาป้ายออกยังไงก็ไม่เอาป้าย
เอาป้ายออกมาห้อยข้างนอกนะ
ถ้าคนทักเอาดิเอานี่ป้ายอยู่นี่
ไง
ดูดิ
เขาคิดอยู่ตั้งนานจะเอาไซส์อะไร
ตอนแรกจะซื้อลิเวอร์พูลให้เลย
โอ้ ตายแล้วไม่ใส่แล้วนะเจ้านาย
ได้ได้
その
เจ้านาย
อะไรเนี่ยถอดเข้าถอดออก2รอบแล้วเนี่ย
ให้เขาดูไว้ว่า
ซักป่ะ
ของแท้ไม่ซักไม่ถอดป้าย
เอาแล้วจะใส่ป่ะเนี่ย
ถ้าเห็นผมใส่ที่ไหนก็ของแท้นะครับบอกไว้ก่อนของแท้นะครับทักทิศอย่าคิดว่าทิศของปลอมนะนี่มี3อันด้วย
อะไร3อัน
นี่
ไอ้ป้ายเนี่ยเหรอ
มันไม่มีใช่เจ้านายมันไม่มี
บ้าเขาก็ทำกัน
ไม่มีมันไม่มีอย่างนี้ครับเนี่ยมันไม่มีบอกว่าซักอะไรยังไงไม่มีจริงๆนี่เคยได้ของปลอมแล้วไงถึงรู้
นี่จะซักเครื่องไหม
ไม่ซักยังไม่ใส่ด้วยนะเจ้านายไม่ใส่ยังไม่
เอ้าทำไม
ซื้อมาให้ใส่พี่ทิศนึง
ใส่อยู่แต่ว่ามันจะลอกหรือเปล่าพวกอย่างเงี้ย
ลอก
ไม่ลอก
ดูถูกอาลีป่ะ
ไม่ใช่กลัวมันหลุดเจ้านาย ตายขอบคุณแม็กแฮมนะครับ
ขอบคุณกูดิ
ขอบคุณเจ้านายนะครับ
นี่ไม่ได้ไปขอเขามานะถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเราแต่เราก็ไม่ได้ขอเขานะอันนี้เราซื้อเพราะเป็นวันเกิด 4,600 ไม่รวมค่าปัก
ซื้อของ
ประมาณนะวันเกิดพี่ทิศวันคริสต์มาสนะครับผมอยากส่งอะไรมาให้พี่ทิศก็ไม่จำเป็นครับจำเป็นไหม
ไม่จำเป็นอยู่จำเป็นอยู่ โอ้ได้ของเจ้านายก็พอแล้ว นี่
วันเกิดพี่ทิศเดี๋ยวซื้ออะไรมาให้ดู
เสื้อ 4,000 กว่า 4,000 กว่า แบงค์พันสี่ใบนี่ แบงค์พันสี่ใบใช่
อ่ะนี่แหละครับผัวเมียเพลียทัวร์ก็ง่ายๆเวลาเราอยู่กับเด็กก็อีกแบบหนึ่งเวลาเราอยู่กันเองก็อีกแบบหนึ่งนะก็เป็นไลฟ์สไตล์ใช่ไหมลูกลูกเคยเห็นมีร้านตอนไม่มีเด็กไหม
ไม่
แต่ถ้าลูกไปดูรายการนี้ลูกจะเห็นว่าวันๆมีดาทำอะไรบ้างประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวมีใส่กล่องให้ bye bye นะคะผัวเมียเพลียทัวร์
bye bye หน่อย
bye bye
บีก่อนไปพี่กายขออะไรอย่างได้ไหม ขอดูกระเป๋าหน่อย
ไม่ได้รัชนนท์เราคุยกันเรื่องนี้แล้ว
ขอดูกระเป๋าหน่อย
รัชนนท์เราคุยกันเรื่องนี้แล้ว
ไม่กระเป๋ามันสวย
ว่ามันไม่ควร
กระเป๋าใหญ่คืออยากให้ทุกคนได้เห็นมากว่าชีวิตฮารุมันแบบสับปะรังเคขนาดไหนในกระเป๋าอะ แล้วเอามา
เดี๋ยว
เราจะให้พี่กายค้นหรือหนูค้น กระเป๋าใบใหญ่มากดูไซส์กระเป๋าก่อนทำไมถึงต้องใช้ไซส์กระเป๋าแบบนี้
เพราะว่ากระเป๋าใหญ่มันใส่ได้หลายอย่างเราแบบอยากได้อะไรเราก็หยิบออกมาได้หนูเชื่อว่าหลายคนเป็น
ใส่แบบของจำเป็นหรือไม่จำเป็น
อะไรก็ได้ไงแบบสมมุติคิดได้ออกก็ยัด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 มันไม่ต้องคิดอะไร
นั้นหยิบออกมาทีละอันที่คิดว่าไร้สาระที่สุดในนั้นอ่ะ ค่อยๆหยิบออกมา
เยอะ
หยิบเอามาทีละหนึ่งอย่างที่คิดว่าไล่ลำดับของความไร้สาระ
ปกติก็บินมีอยู่แล้ว
ไหนดู
บินมันมีอยู่แล้ว
บินไปซื้อของมา200 บาท อะไร
บิน
เดี๋ยว มานี่ก่อน
อันนี้ทุเรศเกิน
มานี่
ทุเรศเกินไม่เอา
เอามานี่มีหมักฝรั่งติดขวดน้ำแล้วเอากระดาษมาแปะอันนี้ แล้วก็มีหมากฝรั่งติดอยู่นี่เอานี่ นี่ ดู
คือหนูกินไอติมเมื่อวานนี้รู้สึกว่าแบบมันหาขยะไม่ได้เราจะไปทิ้งขว้างได้ไงก็ใส่กระเป๋าไปก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาทิ้ง
ถังขยะเยอะแยะอ่ะต่อ
ต่อไปอันนี้ คือซิลิโคนแปะหัวนม แต่ว่าแปะไปแล้วแต่กล่องยังอยู่โอเค
ไม่แล้วไอ้ซิลิโคนอันเนี้ยประเด็นคือไม่ได้ใช้อยู่นะ
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านอันก็ไม่ทิ้งอีก
ก็โอเคอยู่นะ
คืออยากให้มันหนักเล่นๆแต่ว่าต่อ
น้ำเต้าหู้
โอ้โห ไม่ กลับมาเป็นเต้าหู้อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยอันเนี้ย
ก็ เผื่อแบบ
เอาหยิบมานั่นน่ะไม่ต้องเลือก
ไม่ได้อยากออกกำลังกาย กางเกง เก็บปะ หรือ ถ้าสมมติว่าวันนี้เดินเดินอยู่ถุงเท้าขาดเรามีถุงเท้าให้คุณเลือกอีกสองคู่
กระเป๋าผู้หญิงคนไหนเป็นแบบนี้บ้างไม่ต้องอายคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย
หนูอายนะ
ไม่คอมเมนต์มาบอกหน่อยเพราะว่าคอมเมนต์มาบางทีเราก็แบบไม่ได้รู้อยู่แล้วว่าแบบใครเป็นใครอะไรเงี้ยเนาะอุ๊ยอาจจะได้ มีอะไรฮาๆนะเนี่ย อะไรประหลาดที่สุดที่อยู่ในกระเป๋า
ในนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแบบแย่ขนาดนั้นปะ
คือหมากฝรั่งติดขวดน้ำแล้วเอาบินมาแปะอีกรอบหนึ่งก็แย่มากแล้วนะ อันนั้นก็คงแย่นะ